พี่อาร์มพี่อาร์มคะทำอะไรอ่ะ
พอดีว่าพี่จะเอาตัวเครื่องตัดหญ้าตัว ECHO ตัว SRM 520 มันเป็นเครื่องตัดหญ้าที่ดีที่สุดสำหรับพี่ที่เคยจำหน่ายมานะครับ ก็เลยอยากจะเอามาไปลองตัดไปลอง feeling ดูว่าอารมณ์มันเป็นยังไงนะครับ อย่างวันนี้เองใช้เป็นตัวตลับเอ็นนะครับ เพราะว่าส่วนตัวคือเป็นคนชอบตัดเอ็นมาก มีด้วยกันอยู่ 2 รุ่นนะ เป็นของโอเลกอนตัวนี้เป็นตลับเอ็นที่ใช้กับเอ็นฟันเลื่อย ผมยกให้เป็นตลับเอ็นที่แพงที่สุด แล้วก็ดีที่สุดมันสามารถใส่เอ็นฟันเลื่อย 6 มิลถึง 7 มิล สามารถใส่ได้อย่างสบายๆเลย จะใช้เป็นเอ็นตัว 4 มิลก่อนดีกว่านะครับ ซึ่ง เอ็น 2 ตัวนี้ของโอเลกอนอ่ะมันจะมีด้วยกันอยู่2แบบ แบบแรกคือเป็นแบบที่เอ็นออก 2 เส้น เอ็นแบบ 2 เส้นมันจะใช้ได้ตั้งแต่เครื่อง 25 cc ขึ้นไปเลย ที่ 2 ที่วันนี้ที่ผมจะใช้แบบเอ็นแบบ 4 เส้น เอ็นที่ออก 4 เส้นครับมันจะใช้กับเครื่องยนต์ 40 cc ขึ้นไป ซึ่งตัวนี้มัน 50.2 cc นะครับ 3 แรงม้า ผมก็จะใช้ตัว 4 เส้น เอามาลองตัดให้ทุกท่านได้ดูกัน feeling ว่าเครื่องตัดหญ้าระดับ 3 แรงม้า ที่ผมยกให้ว่าดีที่สุดเนี่ย มันจะ feeling ในการตัดเอ็น 4 มิล 4 เส้นจะเป็นยังไงบ้าง